สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันอังคารที่ หก มิถุนายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบเนี่ยดูเหมือนมีความลับบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่นะคะ หรือทำอะไรดูเร่งๆรีบๆนะคะ ต้องแข่งขันกับเวลานะคะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆในช่วงนี้ ห้าเหรียญอิดโรยอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับปัญหานะคะ ดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างมันค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายอีลุงตุงนางเต็มไปหมดนะคะ บางคนนี่เรียกว่าเบื่องานอยากเปลี่ยนอยากออกอยากย้ายนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีคำสั่งนะคะ โยกย้ายแบบกระทันหันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับพวกเอกสารตัวเลขอันนี้ต้องดูให้ดีนะคะนะเรียกว่าวันนี้เอกสารอาจจะเกิดการตกหล่นนะคะนะออเดอร์นะคะ ลูกค้าสั่งเข้ามาอาจจะเกิดการตกหล่นเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าบางคนนะคะ ลูกค้าอาจจะมีในเรื่องของการยกเลิกการ cancel เกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่ Hanged Man เครียดทุกข์อึดอัดใจท้อแท้นะคะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ เหนื่อยกับชีวิตเหนื่อยกับโชคชะตาเหนื่อยกับปัญหาสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานั่นเองนะคะ ชาววันอาทิตย์นะ ถ้าในเรื่องของการงานวันนี้มันจะมีเรื่องเครียดเรื่องให้ต้องหงุดหงิดเข้ามา หรือการทำงานบางอย่างมันก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ เรียกว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาด อาจจะเกิดความผิดหวัง หรือบางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการถูกเพ่งเล็งถูกตำหนิติติงจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชานะคะทำให้รู้สึกว่ามีความน้อยใจนั่นเองนะคะ หรือการงานบางอย่างเนี่ยก็เรียกว่าพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะนะเรียกว่าสุดท้ายตัวเราอาจจะต้องทำทุกอย่างนะคะ เรียกว่าทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนการเงินชาววันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะอีลุงตุงนางชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ จับแพะชนแกะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนั่นเองนะคะ ยังไงก็รัดเข็มขัดในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะ บางคนเห็นไหมหนี้สินเก่าๆมันค่อนข้างจะรุมเร้าเข้ามานะคะ รวมถึงบางครั้งจะหวังพึ่งพาใครก็พึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้นะคะ ช่วงนี้เรียกว่าตนพินที่พึ่งแห่งตนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้เหนื่อยๆนะคะ รักไปท้อไปรักไปอึดอัดใจไปจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะ ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้ด้วยนะคะ คนโสดอาจจะโสดไม่ค่อยสนิทนะ อาจจะมีคนคบคบคุยคุยแต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรนะคะสุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่อันนี้ต้องมาต้องหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองให้มากกว่าเดิมนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของอาอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะนะเกิดการล้มป่วยนะคะ เจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุฟกช้ำดำเขียวกันด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์ไพ่ The Empress The Empress เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากผู้หญิงนะคะนะเรียกว่าผู้หญิงจะเข้ามาส่งผลมามีอิทธิพลนะคะ หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่เรียกว่าดวงนารีจะเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือให้ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ภายในบ้านนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้พอได้ค่าขนมนะ โชคไม่ค่อยมีนะคะ หรือวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยของใครบางคนด้วยนะคะ หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขห้ามีเลขสามและเลขสามนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะชาววันจันทร์ไพ่ Temperance นะคะ มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะ Temperance เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อการสื่อสารการเจรจาข้อตกลงการเซ็นสัญญานะคะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับการสื่อสารได้นะคะ โทรคมนาคมนะคะ งานขนส่งนะคะเพราะไพ่ Temperance เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ Wheel of Fortune ชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ได้ท่องโลกกว้างนะคะ Wheel of Fortune นะคะนะก็เรียกว่าบางคนนะคะอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินการเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหกเหรียญการงานเรียกว่ามีความมั่นคงดีจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้บังคับบัญชาจากหัวหน้างานนะคะ ได้รับการผลักดันนะคะ บางคนมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นที่เยอะกว่าเดิมนะคะ หรือว่าบางคนวันนี้อาจจะได้รับงานโครงการใหม่ๆนะคะ ได้รับโครงการใหญ่ๆให้ต้องรับผิดชอบได้แสดงศักยภาพความสามารถของตัวเองนั่นเองนะคะ รวมถึงถ้าค้าขายนี่มีออเดอร์ที่ดีเข้ามามีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่ตลอดค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะ ชาววันจันทร์ Temperance เนี่ยหาเก่งใช้เก่งได้มาจ่ายไปนะคะ หมดหมดหาได้นะคะ แต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ หรือวันนี้อาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินของตัวท่านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนความรักใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันด้วยนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีดวงของการได้พบรักนะ ได้พบรักต่างวัย ได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้น แต่ชาววันจันทร์วันนี้อาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ระวังในเรื่องของการลื่นการหกล้มด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้านะคะ หมายถึงการทรงตัวนะคะนะ เรียกว่าการงานที่ทำอยู่มีความมั่นคงนะคะ คุณสามารถที่จะควบคุมจัดการ control สิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ และสี่ไม้เท้าก็ดูเหมือนคุณจะมีความสุขนะคะนะ กับหน้าที่การงานที่ทำอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เรียกว่าวันนี้โดดเด่นในเรื่องของการงานและการเรียนนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขเจ็ด มีเลขศูนย์ มีเลขหก และเลขสี่นะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารอัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบนี้เขาเรียกว่าบุกลุยสู้นะคะนะ เรียกว่าปัญหามีเอาไว้ให้พุ่งชนนะคะ ต้องสู้นะคะนะ รวมถึงนะคะ อัศวินดาบอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบเร่งรีบแบบกระทันหันนะคะ ทำอะไรดูต้องแข่งขันกับเวลา แต่ใครที่ขับรถเองอันเนี้ยขับรถใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดความหงุดหงิดเกิดขึ้นนั่นเองค่ะหนึ่งเหรียญเดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ เดินทางแล้วจะได้รับข่าวดีนะคะ เลขหนึ่งหมายถึงการเรียนรู้การเริ่มต้นโอกาสสิ่งดีๆนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะกำลังมีในเรื่องของไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่การลงทุนนะคะ การทำธุรกิจสิ่งต่างๆ ทำไร่ทำสวนในช่วงนี้นั่นเองนะอัศวินเหรียญนะคะ นักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะ บางคนนี่มีดวงของการเล่นหุ้นนะคะนะ การเล่นหุ้นนะคะนะ หรืออาจจะมีโชคเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ การเงินในวันนี้ชาววันอังคารนะ หมอฟ้ามองว่าคุณมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของเงินปันผล เงินจากสหกรณ์ เงินจากการลงทุนนะคะ เงินจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นเองนะคะ ใครที่กำลังอยากจะได้รถนะคะ มีโอกาสที่จะได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่าการงานมั่นคงดีนะคะนะ มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ หรือบางคนอาจจะมีดวงของการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสาขาโยกย้ายตำแหน่งนั่นเองนะคะ โยกย้ายแล้วจะดีขึ้นไม่ได้แย่ลงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีเกื้อหนุนค้ำคูณนะคะ เป็นที่ปรึกเป็นที่ปรึกษานะคะ คอยสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ แต่แต่ตัวชาววันอังคารวันนี้อาจจะพูดจาแบบ ตรงผงผางพูดจาไม่ค่อยเพราะนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดด้วยก็แล้วกัน ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดนะ แต่ก็มีคนแอบแอบชอบชอบมองมองคุณอยู่นะคะ สุขภาพวันนี้อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยนะคะ ตามเนื้อตามตัวปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ การเริ่มต้นการเรียนรู้กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง มีเลขหก และเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธห้าถ้วยเลยนะ ยืนคอตกกันเลยทีเดียวนะคะนะคะ เหงาเศร้าซึมนะคะ ใจคอนี่มันห่อเหี่ยวไปหมดนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะ บางคนอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีต คิดถึงใครบางคนที่จากไปนานแล้ว หรืออาจจะมีอดีตที่ฝังใจเจ็บปวดใจนะคะนะ เรียกว่าห้าถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความเศร้านะคะแปดไม้เท้านะคะ ขอโทษนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยต้องลุยต้องสู้นะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบนะคะ อย่าเศร้านาน อย่าทุกข์นานนะคะ อย่าจมปักอยู่กับคำว่าอดีตนาน ลุกขึ้นให้ไว ลุกขึ้นให้เร็วนะคะ เพราะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันมีงานที่รออยู่นะคะ มีหน้าที่สำคัญนะคะ ที่มากกว่ารออยู่ด้วยนะคะ แล้วเจ็ดไม้เท้าจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของออเดอร์นะคะ เข้ามารัวๆ เข้ามาปังๆ หรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะหกไม้เท้าใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียน การสอบ การแข่งขัน คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วหกไม้เท้าเนี่ยมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย เดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะหกไม้เท้าการงานนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีความช้าๆ แต่ก็จะมีความมั่นคงนะคะ ส่วนการเงินชาววันพุธนะ หมอฟ้ามองว่าคุณมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทาง หรือจะมีคนเข้ามาสนับสนุนมาช่วยเหลือมา support ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ตัวชาววันพุธนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะวิตกกังวล อาจจะกำลังวิตกกังวลในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆนะคะ ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆอยู่นั่นเองนะคะ แล้วบางคนนะจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำประกันชีวิตต่อภาษีต่อพรบนะคะนะทำประกันรถก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักดูเงียบๆดูเหงาๆจังเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เรียกว่าด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยการงานนั่นเองนะคะทำให้ความรักอาจจะดูเงียบๆห่างเหินกันไปบ้างนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยดูเหมือนคุณอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่า คิดถึงคนรักครั้งเก่าๆอยู่หรือเปล่า คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะ มีคนคุยไหมมีคนคุยคุยคบคบอยู่นะคะสุขภาพชาววันพุธนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบ่าไหล่ตึงช่วงต้นคอนะ บางคนปวดร้าวไปถึงช่วงหลังช่วงสะโพกด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ใบนี้เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูลึกลับซับซ้อนนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามกับคนรอบข้างนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะนะ เรียกว่าบางคนนี้วันนี้อาจจะมีในเรื่องของเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำเกิดขึ้นนะคะ ชาววันพุธจะไปไหนแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะ จะเป็นการเสริมโง่เฮงให้กับตัวเองนะคะ ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะ หรือตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขเจ็ด มีเลขหก และเลขสองนะคะ เช้านี้ชาววันพุธนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้กรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารนะคะนะ หรือว่าใครบางคนนะคะ ที่เราคิดถึงที่เขาจากไปนานแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสไพ่ Strength เนี่ยต้องลุยต้องสู้นะ ท้อไม่ได้ถอยไม่ได้ด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะ และไพ่ Strength นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านต้องควบคุมต้องจัดการต้องดูแลเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ไว้ใจใครนะ บางอย่างต้องทำเองต้องลุยเองนะคะ และไพ่ Strength เนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวใครนะคะนะ รักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่นะคะ มีความรับผิดชอบสูงนะคะเด็กถือเหรียญนะคะนะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ จากลูกหลานจากบริวารนะคะ หรือเด็กถือเหรียญอาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ จากบริวารจากคนอายุน้อยกว่า สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะไพ่ The Star นะคะ ก็เรียกว่ามีความฝันมีความหวังสิ่งต่างๆนะคะ ไอเดียโปรเจกต์เยอะแยะมากมาย แล้วไพ่ The Star เนี่ยบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานเฟอร์นิเจอร์ได้นะ งาน built-in ของสวยๆงามๆได้นะคะ หรือว่าบางคน The Star บางครั้งก็ชอบเก็บตัวเงียบนะ ไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ แต่พอถึงหน้าที่ก็เรียกว่าเต็มที่กับหน้าที่ที่ตัวเองทำเหมือนกันนะคะ และไพ่ The Star เนี่ยบางคนนะเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะนะกับคนหมู่มากนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อแวดวงบันเทิงได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ เรียกว่าบางคนการเงินอาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่เฟอร์นิเจอร์ใหม่ตกแต่งบ้านใหม่นั่นเองนะคะแต่คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ เพราะฉะนั้นการเงินวันนี้ยังเอาตัวรอดได้ โชคลาภมีเข้ามาค่ะ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารจากบริวาร ตัวเลขจากความฝันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยเรียกว่าวันนี้ความรักมันดูเงียบๆเหงาๆนะคะ รักเราไม่เท่าเดิมนะคะ หรือรักเราไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันเลยนะคะ แต่โดยภาพรวมนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ แล้วชาววันพฤหัสถ้าในเรื่องของความรักวันนี้พูดจากับคนรักไม่ค่อยเพราะเลยนะ พูดจามะนาวไม่มีน้ำนะคะ เอาใจใส่ดูแลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันบ้างนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ หรือตัวคุณเองอาจจะไปแอบชอบแอบมองใครบางคนอยู่นะคะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ บางคนมีในเรื่องของการเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชาด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ ราชินีถ้วยนะคะนะราชินีถ้วยเนี่ยตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะ รวมถึงไพ่บอกว่าวันนี้จะทำอะไรให้ใจเย็นนะคะ ให้รอบคอบ ให้รู้จักรอเวลาและรอโอกาสนะคะ โฟกัสไปที่ความสุขที่มีอยู่จะดีกว่านะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขแปด มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ด และเลขหนึ่งนะคะ ชาววันพฤหัสวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านนะคะ หรือหน้าธุรกิจกิจการร้านค้าให้ดูสะอาดหูสะอาดตานะคะ จะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคด้วยนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ราชินีถ้วยนะคะ แม่บ้านแม่ศรีเรือนงานบริการงานดูแลนะคะนะ รวมถึงราชินีถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเสียงเพลง รักธรรมชาตินะคะ เป็นคนใจบุญสุนทานใจดีนะคะ มีน้ำใจมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างค่ะ แต่ก็มีเรื่องทุกข์ๆเครียดๆเหมือนกันนะคะ เรียกว่าชาววันศุกร์น่าชื่นอกตรมนะคะ ข้างนอกดูนิ่งๆดูเงียบๆข้างในนี่ปัญหาเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ ความเครียดปัญหาสิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามานะคะ บางคนนะคะ เรียกว่านอนไม่ค่อยจะหลับนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้น หรือวันนี้อาจจะได้รับข่าวข่าวการเจ็บการป่วยนะคะ ของใครบางคนหรืออาจจะเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวก็ได้นะ ที่เกิดการเจ็บป่วยนะคะไพ่เดอะซันนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะนะ เรียกว่าไพ่เดอะซันเนี่ยนะคะ จะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานเรียกว่าวันนี้มีเข้ามาก็จริงนะ แต่ทุกอย่างนะคะ มันก็จะผ่านพ้นคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี เพียงแต่ว่าตัวเราเองจะทำอะไรต้องรอบคอบต้องใจเย็นนะคะนะ เรียกว่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าหุนหันพลันแล่น หรือว่าบางคนอาจจะต้องเอางานเก่าๆขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาแก้ไขใหม่สะสางใหม่นั่นเองนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่ามีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารจากบริวารนะคะ แต่ก็มีในเรื่องของหนี้สินที่รุมเร้าเข้ามาเช่นกัน เพราะฉะนั้นอาจจะมีในเรื่องของคำว่าทุกขลาภเกิดขึ้นนะคะ การเงินต้องรอบคอบด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ชาววันศุกร์นะ การเงินจะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยบริวารคนรอบข้างนั่นเองนะคะ ชาววันศุกร์ถ้าคุณให้ใครหยิบยืมเงินไปนี่คุณอาจจะไม่ได้คืนนะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะ ก็เรียกว่ารักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ รวมถึงนะคะนะ เรียกว่าใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันเนี่ย มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่ฝังใจเจ็บปวดใจอยู่นั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ หมอฟ้าบอกไปแล้วเนาะสุขภาพช่วงนี้ระวังในเรื่องของสายตา แสบตา ปวดตา ความดัน ไมเกรน เกิดจากความเครียด เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะห้าไม้เท้านะคะ ยื้อยุดฉุดรั้งนะคะนะเรียกว่าการงานวันนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะนะเพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการเกี่ยงงานกัน การโยนงานกัน ความไม่เข้าใจกัน ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ แต่ทุกอย่างนะคะก็เรียกว่าต้องหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ เพราะว่าการงานนะคะ มันอาจจะยังเรียกว่าเราต้องพึ่งเขาเขาต้องพึ่งเรานั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขเก้าและเลขห้านะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะนะเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีนะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามา หรือเด็กถือถ้วยบางคนอาจจะกำลังใจจดใจจ่อรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ บางคนจะเกี่ยวข้องกับการเช่าการบูชาวัตถุมงคลนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของหนังสือหนังหาตำรับตำรานั่นเองนะคะไพ่ The World นะคะนะเรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าบางคนนะคะ The World เนี่ยจะได้รับข่าวดีจากทางไกลชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ มีดวงของการเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ สิ่งที่รอคอยอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังได้นะคะ แต่ไพ่สเตนขอโทษนะคะ ราชินีดาบนะคะ ความสำเร็จก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะ ต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันต้องแข็งแกร่งต้องเข้มแข็งนะคะนะ วันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดมากนะคะสำหรับชาววันเสาร์มักจะมีในเรื่องของการกระทำที่ทำให้เห็นมากกว่านะคะ หรือตัวคุณเองวันนี้อาจจะได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถนะคะนะที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนั่นเองนะคะ การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้จะมีออเดอร์ที่ดีเข้ามาด้วยนะคะ การเงินเรียกว่าชาววันเสาร์นะ คุณมีโชคลาภลอยเข้ามา การเงินนะคะ อาจจะมีในเรื่องของเงินจากทางไกลเข้ามาด้วยนะคะ เรียกว่าการเงินใครที่ตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชค ตัวเลขจากออนไลน์ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารจะให้โชคนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยโดยภาพรวมคุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะ เกื้อหนุนค้ำคูณกันคอยดูแลเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีบ้างความคิดเห็นที่แตกต่างในบางครั้งนะคะ ก็เรียกว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไปของคำว่าชีวิตคู่นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยมีคนคบมีคนคุยนะคะนะ แต่อาจจะสถานะไม่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะได้พบรักในโลกออนไลน์เด็กคู่ทางไกลด้วยนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะคะ เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ ไพ่สองดาบนะ ชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่เรียกว่าขี้วิตกกังวลนะคะสองดาบเนี่ยมันมีความลังเล มีความโลเล มีความเงาเหงาเศร้าๆนะคะ เรียกว่าอารมณ์ของชาววันเสาร์เนี่ยค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนะ อารมณ์นี่เรียกว่าเขาเรียกว่าน่าชื่นอกตรมนะคะ ข้างนอกดูสดใสดูอารมณ์ดีแต่ข้างในเต็มไปด้วยคำว่าวิตกกังวลทั้งนั้นเลยนะคะ บางอย่างนะคะ เรียกว่าต้องรู้จักที่จะปล่อยวาง เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆได้นะคะ อดีตนึกถึงได้นะคะ แต่อย่าจมปักอยู่กับคำว่าอดีตนานนะคะ หรือเรื่องราวที่ทำให้เราทุกข์ใจนานนะคะ ลุกขึ้นมาสู้ดีกว่านะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งและเลขสองนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ